ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ทันใดนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาก็รีบเข้ามาและพูดขึ้นว่า รายงานผู้อาวุโส นักเรียนโรงเรียนซือไหลเคอร์ทั้ง 8 คนกำลังหยุดพัก หยุดพักงั้นเหรอ ดวงตาของผู้นำตระกูลเป็นประกาย นี่เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ เสี่ยวจูออกไปคนเดียวและกลับมาคนเดียวอยู่เสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนแต่ทว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาดูลึกลับมาก เขาออกไปคนเดียวโดยไม่เรียกใครไปเลย ถังซานและจูจูซิงยังคงฝึกฝนเหมือนเดิมและไต้มู่ไปก็ฝึกฝนตามเช่นกัน เสี่ยวอูและนิ่งหลงหลงมีลักษณะคล้ายกับเอ้าซือขาและพวกเขาตัดสินใจที่จะพักผ่อนให้เต็มที่ในช่วง 7 วันนี้ มีเพียงหมาหุ่นจิ้นเท่านั้นที่ไม่สามารถอยู่ได้อย่างอิสระในระหว่างการฝึกปีศาจเขาเป็นคนที่บ่นมากที่สุดแต่ในเวลานี้ชายร่างอ้วนก็หนีออกจากโรงเรียนทันทีและไปที่เมืองโซโต้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไฟร้ายของเขา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วทั้งสองคนเอ้าซือขาวและถังซานเดินออกจากหอพักและเดินไปที่โรงอาหารด้วยกัน พวกเขากำลังเดินไปแล้วทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นใครบางคนเดินเข้ามาอย่างเสื่องซึมอยู่ข้างหน้าพวกเขา นี่มันใครกัน ทำไมหัวเจ้าโตอย่างนี้ เอ้าซือขาอุทานอย่างเกินจริง ถังซานมองอย่างตั้งใจเป็นหมาหงจิ้นนั่นเอง ที่ตัวสั่นและเซไปมา แต่ตอนนี้เขาดูเขินอายมาก ไม่เพียงแต่เสื้อผ้าของเขาจะดูขาดและมีใบหน้าสีเทา แต่ในเวลาเดียวกันใบหน้ากลมและอ้วนของเขาก็บวมขึ้นอย่างสมบูรณ์มีรอยฟกช้ำสีม่วงดำที่ดวงตาและคราบเลือดแห้งที่มุมปากของเขา เจ้าอ้วน เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ถังซานรีบไปช่วยหมาหงจิ้นที่กำลังจะล้มลง เอ้าซือคาเสกไส้กรอกฟื้นฟูมาอย่างช่ำชองและส่งให้หมาหงจิ้น เขากินไส้กรอกไป2 คำซึ่งดูเหมือนว่าจะดีขึ้น บ้าจริงๆ คราวนี้มันน่าละอายจริงๆ ดวงตาของหมาหงจิ้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ใบหน้าของเขากลมและเล็กในตอนนี้ ใบหน้าของเขาบวมและดวงตาของเขาแทบจะถูกบีบด้วยไขมันบนใบหน้าของเขา ใครที่ทำเจ้าเป็นแบบนี้ เสียงของถังซานดูเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด การฝึกปีศาจเป็นเวลา3 เดือนทุกคนต่างเดินผ่านกันไปมาเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขาไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป เมื่อเห็นพี่น้องของเขาถูกตีแบบนี้ถังซานจะไม่โกรธได้อย่างไร หมาหงจิ้นพูดอย่างขมขื่นว่าเป็นชายคนหนึ่งที่มาตีข้า เอาสือขาขมวดคิ้วและพูดขึ้นว่าเจ้าอ้วน เจ้าคงไม่โดนตีเพียงเพราะเจ้าไปหึงหวงคนอื่นใช่หรือไม่ หมาหงจิ้นพูดอย่างโกรธว่า ใครไปหึงหวงคนอื่น เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นข้าเห็นเป็นคนแรก และลุงคนนั้นก็มาแย่งข้ามันน่าละอายจริงๆ เมื่อได้ยินคำพูดของหมาหงจิ้น ถังซานก็เข้าใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเหมือนที่เอ้าซือขาพูด เจ้าอ้วนคนนี้ถูกตี เมื่อเขากำลังแก้ปัญหาไฟชั่วร้ายของเขา ถังซานตบไหล่หมาหงจิ้นและพูดว่า เอาละไปกันเถอะไปกินข้าวที่โรงอาหาร แล้วค่อยคุยกันช้าๆ ด้วยความช่วยเหลือของไส้กรอกฟื้นฟูของเอ้าซือคาสุขภาพของหมาหงจิ้น ก็ดีขึ้นมากและทั้ง3คนก็เดินเข้าไปในโรงอาหาร ในโรงอาหารใต้มู่ไปกำลังนั่งกินและดื่มอยู่แต่จูจูซิงไม่ได้อยู่ข้างๆเขาเจ้าอ้วน เจ้าไปทำอะไรมาใต้มู่ไปก็ตกใจเช่นกันเมื่อเห็นท่าทางเขินอายของหมาหงจิ้น นิสัยของเขาชอบดุร้ายกว่าถังซานมาก เมื่อเขาลุกขึ้นจากบนเก้าอี้ดวงตาชั่วร้ายของเขาก็เต็มด้วยความโกรธ หมาหงจิ้นร้องไห้และพูดว่าลูกพี่ใต้เจ้าเป็นพี่ใหญ่ของเราเพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องช่วยข้า มีคนมาทำร้ายข้า แม้แต่ใบหน้าหล่อๆของข้าก็ยังบิดเบี้ยวแบบนี้ ข้าจะไปจีบสาวในอนาคตได้ยังไง เอาสือขาหัวเราะเบาๆและพูดว่า แต่ข้าว่าเจ้าก็ยังเหลาๆอยู่นะ มันแค่บวมนิดหน่อยเอง มันเหมือนหมูแค่นั้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เล่าให้ข้าฟังหน่อย หมาหงจิ้นดึงเก้าอี้แล้วนั่งลงจากนั้นเขาจึงเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าออกเดินทางในตอนเช้าและไปที่เมืองโซโต้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแก้ปัญหาไฟชั่วร้ายของข้า เมื่อไปถึงที่นั่น พอดีที่ข้ากำลังจะเรียกผู้หญิงคนนั้นมาแก้ปัญหาไฟชั่วร้ายของข้า จู่ๆคนคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น คนคนนี้ดูมีอายุมากกว่า 40 ปีแล้ว เขาผมสั้นดูเผินๆก็ดูจริงใจดี แต่พอดูดีๆจะเห็นว่าดวงตาของคนคนนี้เต็มไปด้วยแสงวาบที่น่ากลัว มันพันมือข้างหนึ่งด้วยผ้าโปร่งแต่มันกลับยืนกรานที่จะคว้าผู้หญิงคนนั้นจากข้าไป ตอนนั้นข้าถามมันว่ามือเจ้าบาดเจ็บเช่นนี้เจ้าจะทำได้อย่างไรใต้มือไปกล่าวว่าจากนั้นเจ้าก็ได้ต่อสู้กับเขาในภายหลังใช่หรือไม่ ชายร่างอ้วนยืดอกตรงและพูดว่าแน่นอนข้าจะให้เขาข่มเหงข้าได้อย่างไร ข้าแค่อยากจะขับไล่เขาออกไปในตอนนั้นใครจะไปรู้ว่าผู้ชายคนนี้ยังเป็นวิญญาจารย์อีกด้วยและเขาเป็นวิญญาจารย์ในระดับ4วงแหวนเขาทุบตีข้าได้โยนข้าออกจากห้องสิ่งที่ข้าทนไม่ได้ที่สุดสำหรับเขาคือ เขาไปเล่นกับน้องชายของข้าและพูดว่าข้ายังเล็กอยู่ในฐานะลูกผู้ชายข้าจะทนรับการดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้ได้อย่างไร แล้วข้าก็ลุกขึ้นกลับเข้าไปโจมตีเขาอีกครั้งจากนั้นข้าก็กลายเป็นแบบนี้ ลูกพี่ใต้ท่านจะต้องช่วยสั่งสอนให้คนนั้นให้กับข้าด้วยข้าโดนตีและข้าไม่สามารถที่จะกลับมาได้พักใหญ่ๆ แล้วเสี่ยวจูล่ะเสี่ยวจูมีไหนข้าจะให้เขาไปสั่งสอนให้คนนั้น เสี่ยวจูออกไปแล้วในเวลานี้ใต้มู่ไปพูด เสี่ยวจูไปไหนงั้นเหรอเป็นไปได้ไหมที่เขาจะออกไปแก้ไขไฟชั่วร้ายเหมือนกับข้า มาหงจิ้นพูดอย่างรวดเร็ว เจ้าคิดอะไรอยู่อย่าคิดว่าใครๆก็เป็นเหมือนเจ้าวันนี้เสี่ยวจูก็ดูลึกลับมากเขาออกไปโดยไม่พูดอะไรเลยในตอนเช้าเสี่ยวอูและนิ่งหลงหลงมาตามหาเขาก็ไม่เจอเอ้าสือขาโพดจะเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวจูหรือไม่หมาหงจิ้นถามในเวลานี้ถังซานพูดว่าศิษย์พี่ตอนนี้ตราบใดที่เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับระดับ 80 เขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เพียงลำพังดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเขาแทนที่จะกังวลเกี่ยวกับศิษย์พี่ กังวลเกี่ยวกับตัวเจ้าเองเถอะเจ้าคงเห็นแล้วว่าตัวเองถูกทุบตีอย่างไร ใช่แล้วข้าจะต้องไปตามหาคนคนนี้ไปกันเถอะถังซานพี่ใหญ่ใต้พวกเราจะต้องสู้ไปด้วยกัน หมาหงจิ้นพูดทันทีข้าว่าเอาไว้เป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่าเจ้าก็เห็นแล้วว่ามันมืดเจ้าออกไปก็ไม่เจอเขาหรอกไต้มู่ไปพูด ในเวลากลางคืนเสี่ยวจูกลับมาและเช้าวันรุ่งขึ้นเสี่ยวจูก็ออกไปคนเดียวอีกครั้ง ถังซานยังใช้ประโยชน์จาก7วันนี้ได้ไปที่ร้านตีเหล็กเพื่อที่จะซื้อวัสดุ เขาสัญญาว่าจะทำหน้าไม้จูเก๋อให้กับเพื่อนๆของเขาในโรงเรียนซือไรเคอร์ ในขณะเดียวกันในขณะที่ฝึกฝนเขาก็ศึกษาสิ่งที่เสี่ยวจูให้เขาเกี่ยวกับกลไกสำหรับอาวุธลับในทวีปโต้หลัว หมาหงจิ้นตื่นตั้งแต่เช้าและเรียกหาลูกพี่ใต้มาที่หอพักของถังซานและพูดว่าเสี่ยวซานไปแก้แค้นให้กับข้ากันเถอะถังซานเดินออกไปในเวลานี้หมาหงจิ้นยิ้มและพูดว่าพี่ชายไปกันเถอะ ถังซานก็พยักหน้าเช่นกันท้ายสุดแล้วหมาหงจิ้นก็เป็นสหายของเขาเช่นกันและเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่จะช่วยเขาหลังจากเรียกถังซานแล้วพวกเขาก็เรียกหาเสี่ยวเอ้าอีกครั้ง ทั้งสี่คนเดินออกไปพร้อมกันและมาถึงประตูโรงเรียน บังเอิญว่าเสี่ยวอูนิ่งหลงหลงและจูโจชิงก็อยู่ที่นี่ด้วย เสี่ยวอูเห็นถังซานก็ได้พูดขึ้นว่าเสี่ยวซานเจ้าจะไปที่ไหนเจ้าเห็นพี่ชายของข้าไหม ถังซานส่ายหัวและพูดว่า เขาก็ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน งั้นเหรอ2 วันมานี้เขาไปทำอะไรนะเสี่ยวอูพูดนิ่งหลงหลงก็รู้สึกโกรธเช่นกันส่วนจูจูซิงไม่มีการแสดงออกบนใบหน้าของเธอดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดข้าเข้าใจแล้วเสี่ยวจูก็มีการแปลงร่างที่คล้ายกับนกฟีนิกซ์เช่นกันเพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะไปดับไฟชั่วร้ายเหมือนกับข้าก็ได้หมาหงจิ้นยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและพูดเมื่อหมาหงจิ้นพูดเช่นนั้นนิ่งหลงหลงและเสี่ยวอูก็โกรธมากในเวลาเดียวกันและพูดขึ้นว่าเจ้าไปตายซะเถอะทันใดนั้นใบหน้าอ้วนๆของหมาหงจิ้นก็ฟื้นคืนสภาพและเขาก็มีตาแพนด้าอีกสองข้างเพิ่มเข้ามา หลังจากสั่งสอนหมาหงจิ้นแล้วเสี่ยวอูก็มองไปที่ถังซานและถามว่าเสี่ยวซานเจ้ากำลังจะไปไหน ถังซานยิ้มและพูดอย่างจริงจังว่าหมาหงจิ้นถูกคนอื่นรังแกพวกเรากำลังจะไปหาคนที่ทำร้ายเขาซึ่งพวกเราจะเริ่มจากหอนางรม หอนางรมงั้นเหรอ หอนางรมมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมเสี่ยวอูถามจริงๆแล้วเสี่ยวอูก็ไม่เด็กเกินไปและเธอยังรู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยถังซานพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วยเสี่ยวอูรีบพูด พี่สาวเสี่ยวอูเจ้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ถังซานขมวดคิ้วอย่างรวดเร็ว ข้าจะไปดูว่าพี่ชายของข้าอยู่ที่นั่นไหม ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อใจพี่ชายของข้าแต่ยังไงเขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกันการระบายความรู้สึกบางทีเขาก็ต้องทำกับคนอื่นบ้างเสี่ยวอูพูดหลังจากที่เสี่ยวอูพูดจบทุกคนก็มองไปที่เธอด้วยความประหลาดใจ เสี่ยวอูไม่สามารถรับมือกับความประหลาดใจของทุกคนได้และรีบพูดว่าเอาละนำทางไป ช้าก่อนข้าไปด้วย จูจูซิงและนิ่งหลงหลงก็ตามไปด้วย ทั้งสี่คนกลายเป็น7คนพวกเขาใช้ประโยชน์จากความมืดและออกเดินทางตามเส้นทางที่คุ้นเคย และมุ่งหน้าสู่เมืองโซโต้อย่างรวดเร็ว ครึ่งชั่วโมงต่อมาเจ้าอ้วนเจ้ามักจะมาที่นี่เพื่อแก้ปัญหาไฟชั่วร้ายใช่ไหม คิ้วของไต้มู่ไปเริ่มขมวดเข้าหากันตรงหน้าของคนทั้ง7คนมีแถวของบังกะโรโยนี่คือมุมที่ห่างไกลของเมืองโซโต้บังกะโรด้านหน้าสูงเพียง3 เมตรและดูเหมือนว่าจะมีสถานที่หลายแห่งได้รับความเสียหายมีโคมไฟสีชมพู 2-3 ดวงห้อยอยู่ที่ประตูมีหญิงสาวแต่งหน้าหนาๆ 2-3 คนยืนอยู่ใต้โคมไฟมุมปากของเอ้าซือขาขยับและพูดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าพูดเสมอว่ามีนกฟีนิกซ์สีทองอยู่ในรังหญ้านี่มันรังหญ้าจริงๆใช่ไหม ไต้มู่ไปและเอ้าซือขาไม่สามารถเอาใจรสนิยมของหมาหงจิ้นได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวอูและถังซานมาที่แห่งนี้และนอกจากความอยากรู้แล้วพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไร เจ้าอ้วนหัวเราะอย่างประหลาดใจและพูดด้วยเสียงต่ำว่าที่นี่มันราคาถูกและมีสาวๆให้เลือกมากมายเหรียญเงิน1เหรียญสามารถได้1คนเหรียญเงิน2เหรียญสามารถได้3คนและเราสามารถสุ่มหาได้มันขึ้นอยู่กับโชคของเรา ไต้มู่ไปจ้องมองเขาอย่างโกรธจัดและพูดว่าแม้ว่าข้าจะรู้ว่าเจ้าจะกินแบบไม่เลือกแต่ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะกินตะกะตะกามแบบนี้ เจ้ายังมาที่สถานที่แบบนี้งั้นเหรอ เสี่ยวโอมีแต่เจ้าอ้วนเท่านั้นที่จะมาที่แห่งนี้ถึงแม้ว่าพี่ชายของเจ้าอยากจะมาจริงๆเขาก็จะไม่มีวันมาที่นี่เด็ดขาดไต้มู่ไปกล่าวเสริมเจ้าอ้วนรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและพูดว่าลูกพี่ไต้ท่านจะมาทำให้ข้ารู้สึกอับอายแบบนี้ได้ยังไงเอาละเอาละท่านรออยู่ที่นี่ก่อนข้าจะถามว่าให้คนนั้นมาที่นี่หรือไม่ ในขณะที่กำลังพูดคุยเจ้าอ้วนก็เดินเข้าไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นานหมาหงจิ้นก็รีบกลับมาและพูดว่าเยี่ยมเลยไอ้เจ้าหมอนั่นอยู่ที่นี่จริงๆมันคงจะออกมาเร็วๆนี้คราวนี้ข้าจะต้องได้แก้แค้นแน่นอน ไต้มู่ไปโบกมือจากนั้นก็พูดว่าเอาละอย่าเพิ่งพูดเรื่องไร้สาระถ้าเจ้าไม่ชวนเรามาที่นี่ข้าก็ไม่กล้ามากับเจ้าหรอก เมื่อได้ยินคำพูดของไต้มู่ไปแม้แต่เสี่ยวอูก็อดพยักหน้าไม่ได้ ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นก็มีใครบางคนเดินออกมาถังซานเสี่ยวอูกำลังยืนอยู่ในมุมมืดตรงข้ามกับที่เขาออกมาในเวลานี้ท้องฟ้ามืดสนิทและยากที่จะมองเห็นด้านนี้จากด้านตรงข้าม นั่นไงคนคนนั้นเจ้าอ้วนกัดฟันแล้วพูด ตามที่ชายอ้วนบรรยายไว้ชายวัยกลางคนอายุ40กว่ากำลังเดินออกมา เขามีผิวคล้ำและสูงกว่า 1.6 เมตรมีรอยยิ้มที่พอใจเล็กน้อยบนใบหน้ามีผ้าโปร่งที่มือขวาและกางเกงขายาวตัวใหญ่ที่มีรูเล็กน้อยที่ส่วนล่างของร่างกายเท้าของเขามีรองเท้าแตะและก้าวไปข้างหน้าไปทางถนนพร้อมกับส่ายหัวเขาฮัมเพลงเบาๆขณะเดินวันนี้ข้าอารมณ์ดีจริงๆข้าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย อารมณ์ดีงั้นเหรอ หมัดของเจ้าอ้วนเริ่มที่จะชกเข้าไปแล้ว ช้าก่อนเสี่ยวอูคว้าไหล่อ้วนๆของหมาหงจิ้น จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งปัดเปียแมงป่องไปไว้ด้านหลังศีรษะของเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่เป็นอันตรายบนใบหน้าของเธอ และพูดขึ้นมาว่า เจ้ารอข้าอยู่ข้างหลัง ข้าจะจัดการเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ